สวัสดีค่ะพ้อกันนี่แหละค่ะกับป้ารุณจ้าป้ารุณพาเพลิน คือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้มาเบิ่ง ไอ้โครงการของไอ้พยาบาลเนาะของของตาก้านนะคะของตาก้านแล้วก็ ของแพรวพราวค่ะ ว่าเพิ่นฮอดไสแล้วจบ ฮ้อมจะแล้วแล้วบ่คือน้อยคักแท้ แต่ว่าหรือว่าของโครงการเพิ่นมันสิมันสิมีแค่ส่ำนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ จ้าจ้ามาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ รูปน้องสา เพิ่นจกออกมาแล้วมันสิเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมก็บ่แม่นน่ะค่ะจักมันเป็นรูปแบบใดเนาะ เพิ่นว่าลึกห้าเมตรว่าซั้นรวมขอบแล้วว่าซั้นค่ะ มันหนองมันหนองมันน้อยโพดบ่ค่ะพี่น้อง ป้ารุณว่าแล้วเพิ่นว่ามันจะมีน้ำใช้ตลอดปีว่าซั้น แต่หนองใหญ่ๆส่ำของอยู่ด้านเทิงก็ยังเกือบสิบ่มุมแล้งอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าจะบ่อนี้จะปล่อยปลาปล่อยหยังว่าซั้นค่ะ พอดีล่ะเราสิได้เอาปลาขอนเนาะ <laughs> พอฮอดยามช่วงเดือนเมษามาก็สิพอดีแล้วได้มาเอาปลาขอนอยู่นี่ล่ะค่ะ ทางด้านนี้จ้า ทางด้านนี้จะเป็น เป็นคูหนองสาเนาะเป็นคูหนองสาค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเฮ็ดเป็นจั่งซี้แล้วเราสิสามารถ ปลูกอิหยังได้แหน่ค่ะป้ารุณก็ งงคือกัน นี่ค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดขุดเป็นร่องน้อยน้อยจั่งซี้นะค่ะ เป็นร่องน้อยน้อยแล้วก็เป็นหลุม แต่ว่าก็มีน้ำแล้วล่ะค่ะนี่ น้ำซึมออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำซึมออกออกจากออกจากบ่อด้านเทิงเนาะค่ะ ซึมออกมาแล้ว มันจะขุดเป็นร่องน้อยน้อยพอดีหลม หลมไอ้ อั่น มือมือของแมคโครเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันสิเฮ็ดเป็นประมาณนี้ค่ะ ป้ารุณสิบ่มื่นลงขอบหนองสาบ่น้อ ค่ะ อันนี้จะเลิกเติบค่ะ เป็นเลิกเติบ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นคลองเป็นรถเลี้ยวไปนำอันนี้ค่ะ นี่ก็มีน้ำซึมออกมาอยู่ค่ะ น้ำซึมออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ออกบ่อมาแล้วค่ะ ใสดีแล้วค่ะ ลึกเติบค่ะหม้องนี้ประมาณสองเมตร สองเมตรครึ่งนี่มีอยู่ค่ะนี่ จ้ะมันก็จะเฮ็ดเป็นคันคูไปจั่งซี้เรื่อยๆ แต่ว่าตัวนี้สงสัยมันจะดินมันจะพังลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นอีกหนองหนึ่งแล้วก็เป็นคันคูเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่ามันเป็น เป็นรูปน้องสาว่าซั่นค่ะโอ้เป็นรูปไหนาค่ะ เป็นรูปไหนาค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นรูปไหนา เป็นคลอง เป็นคลอง เพิ่นเอิ้นว่าคลองไส้ไก่ว่าซั่นอ้อม <coughs> อันนี้ก็เป็นไหนาน้อยๆค่ะ ก็สิดำประมาณเบิดประมาณสี่ห้ามัดนี่ล่ะค่ะ นี่จ้ะอีกหนองหนึ่งค่ะ มีสองหนองค่ะ มีสองบ่อค่ะ แต่ว่าบ่อนี่สิบ่ทันมีน้ำซึมค่ะ บ่ออันนี้บ่อตัวนี้แฮ่งน้อยกว่าค่ะน้อยน้อยกว่าตัวนั้นอีกค่ะ ทางด้านพู้นค่ะเจ้าของโครงการมาแล้ว <laughs> ไปตาการก็ออกมาตรวจเบิ่งงาน <laughs> พอใจบ่ถูกใจบ่พยาการ
เออคนสร้าง
<laughs> พยาการว่าคนสร้าง เพราะว่า
คนสร้างเลี้ยงปลา
สมัยตะกี้มันเคยมีบ่อน้ำบ่อน้ำที่ใหญ่ๆของหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่นาของยายตวดเฮาค่ะ ก็น้อยอีหลีเด้เนาะ <laughs>
คนสร้างเลี้ยงปลามันเหม็นปลาขาเหรอมันเหม็นนะฮะ
ข้อยก็เหม็นอีหลี
มันเหม็นหาดอย่างเริ่มเงา
อ่าพยาการก็มาแต่มาแต่ไปซ่อมโรงสีคือค่ะ พอดีนำก้นป้ารุณออกมาเลยค่ะ แต่ว่ารถก็บ่ทันแล้วค่ะก็รถก็ยังเฮ็ดอยู่ อาจจะมีบ่อที่สามก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้เป็นสองบ่อแล้วค่ะ เราก็จะสงสัยจะปลูก ปลูกต้นไม้ปลูกหยังตามคันคูนี่ล่ะค่ะ จ้ะ จะเป็นคลองเป็นคันคูรถเลี้ยวรถเลี้ยวไปตามไอ้นี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันอาจสิแนมเห็นแบบว่าโดยรวมแล้วบ่บ่เห็นเบิดเบิดซุหนองเนาะค่ะเนาะ มันจะเฮ็ดเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะเป็นลดหลั่นกันลงไปจั่งใดบุค่ะเป็นไอ้ตรงที่ป้ายืนอยู่นี่ก็ไอ้อยู่สูงค่ะนี่แล้วก็มีถัดที่สองลงไปแล้วก็มีชั้นที่สามลงไปค่ะแล้วก็ตรงตรงสุดเลยก็คือเป็นหนองค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเวลาน้ำมานี่มันจะอยู่รับน้ำได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะก็ย้านแต่มันพังล่ะค่ะย้านขอบมันพังค่ะจ้ามันก็จะขุดเป็นหลุมดินหลุมดินจั่งซี้ไว้ไปเป็นระยะระยะว่าซั้นค่ะว่าพอให้เป็นหม้องพักน้ำว่าซั้นค่ะอันนี้เนื้อที่ประมาณสองไร่สองไร่กว่าๆเด้อค่ะประมาณสองไร่กว่าทางทางตาก้านก็กำลังใช้ความคิดว่าสิเอาหยังมาปลูกค่ะ <laughs> น่าจะเป็นลูกพยาการสารูปหยังนี่สารูปบักม่วงบ่สารูปบักม่วงว่าซั้นค่ะเพราะกะเพราะอั่นตาก้านว่าสารูปบักม่วงมันเป็นจั่งใดบุ
ม่วง
<laughs> คือบ่เฮ็ดขวนมันใส่นำแหน่
ม่วงอบลอง
<laughs> สารูปบักม่วงว่าซั้นค่ะ
เฮ้ยคว้างใส่ไก่นี่
<laughs>
คว้าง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 
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดคลองไส้ไก่ว่าซั้นค่ะ <laughs> เลาะเราก็บ่ค่อยมีดอกค่ะก็สิมีนาตาก้านนาแพรวพราวนี่ล่ะค่ะเป็นหม้องแรกเลยค่ะ
นี่เป็นคว้างเป็นคว้างใส่ไก่
ไอ้อั่น
น้ำอยู่ในคว้างนี่
พ่อการว่าหม้องนี้เป็นเป็นคลองไส้ไก่หม้องนี้เป็นหนองว่าซั้นค่ะ
ตรงนี้เป็นนั่นเป็นโคก
บัดนี้ตรงนี้เป็นโคกว่าซั้นค่ะนี่
พวกไม่ใช่เป็นโคกอยู่ในบ้านนี่
เพิ่นว่าสิปลูกสิได้พ้อดงไม้ยูงไม้ยางก็สิอยู่นานาตาก้าน
หน้าไม่ให้เดียวน่ะหน้าไม่ให้เดียวน่ะ
นาไร่น้อยปานสิอิ่มบ่ล่ะข้าว
หน้าบักใหญ่อยู่หันหน้าน่ะ
แต่ว่าไอ้หม้องที่หม้องที่เฮ็ดเฮ็ดนานั่นประมาณ กล้าเบิดพอพอหามัดบ่
เออหาพัดนี่ละ
<laughs> คันแม่นดำก็สิประมาณห้ามัดเนาะค่ะเนาะเออ นี่ค่ะเพิ่นว่าหม้องนี้สิเป็นโคกโคกโคกไม้ยูงไม้ยางว่าซั่นค่ะนี่ อันน้องมาหันรูปบักม่วงว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นรูปหยังแล้วเนาะค่ะ เนี่ยเป็นเป็นบ่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นแบบ ไอ้อันนี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้หน้าให้หน่อยๆค่ะ แต่การว่ามันสิพอกินบ่ล่ะว่าซั่นค่ะ นี่ค่ะเดิน ช่องนี้แหละค่ะเป็นเป็นหม่องไร่นาว่าซั่นค่ะ แล้วก็ถัดไปก็สิเป็นคลองอ้อมค่ะ ค่ะ แต่ว่าคันโครงการแบบนี้ คันพื้นที่บ่หลายอีหลีเราสิบ่สามารถเฮ็ดได้อีหลีล่ะค่ะเพราะว่ามันสิเป็นการเสียนาถิ้มบ่หรือว่าจั่งใดป้ารุณก็บ่เข้าใจเนาะ แต่ว่า หลายคนก็อาจสิมักชอบแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันเราเฮ็ดตกแต่งให้เป็นหม้อง สถานที่ฝึกงานหรือว่าดูงานเนาะค่ะดูดูงานบ่ค่ะ มันก็อาจสิสิ ถูกหลักการของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะหรือว่าเป็นหม้องท่องเที่ยวหรือว่าเพิ่นสิปลูก ไม้ดอกไม้ประดับหลายๆก็อาจสิงามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็สิมีกระต๊อบน้อยมี ไอ้อันนี้หลายๆอย่างเข้ามาค่ะอีกบ่โดนเราก็สิได้เห็นเพราะว่าป้ารุณก็สิคอยอัปเดตสถานการณ์มาให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ แดดแรงแรงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จ้าทางด้านนั้นพ่อการเราก็ตาการเราก็กำลัง ย่างตรวจงานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดแรงค่ะป้าก็ร้อนคักเข้ามาหลบในร่มดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะทางด้านพู้นก็แมคโครเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ทำงานอยู่ แต่ว่าก็คาดว่ามื้อนี้ก็จะแล้วล่ะค่ะ แดดแรงอีหลีค่ะมื้อนี้ป้ารุณไปตัดหญ้าไอ้อยู่นาอีกทุ่งหนึ่งเนาะไปตัดหญ้าแบบ ร้อนคักค่ะ ป้าเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดแบบว่าทำความสะอาดออกเนาะว่าจะ ว่าจะอั่นหว่านข้าวน่ะค่ะ ที่ป้ารุณใช้ไม้เสียบหลักไว้นี่บ่แม่นหยังเลยค่ะ ดอกกระเจียวป้ารุณมันงอกขึ้นมาหลายแล้วค่ะก็พอต้มพอลวกแล้ว ป้าก็ย้านคนเหยียบเนาะก็เลยเอาไอ้อั่นหลักไปสักไว้น่ะค่ะ เป็นแถวเลยค่ะ เพราะว่าว่าป้าปลูกทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าแนมเบิ่งนี่ เดี๋ยวแดดอ่อนๆป้าสิพาย่างเบิ่งอยู่ค่ะ เพราะว่ามันกำลังตุ้มๆพอดีพอดีกินน่ะค่ะ กำลังพอดีประมาณสองไร่กว่าๆค่ะ แต่ว่าคันคันอยู่บริเวณนี้ก็สิมาบวกกันกับสวนกับหนองสระของป้ารุณกับของแพรวพราวแหน่ก็สิก็สิแนมมาก็สิครบองค์ประกอบละค่ะ ทางด้านนี้หนองสระป้ารุณนี่ก็ป้าก็เลี้ยงปลาไว้หลายค่ะ ปลาไผ่เราก็ได้ผลแล้วค่ะ ออกหมากออกหน่อเนาะค่ะ ออกหน่อมาหลายแล้วค่ะ ด้านนี้ค่ะ เถียงนาน้อยป้ารุณก็ดีไปอีกจั่งหนึ่งค่ะ ที่เฮ็ดไว้น้อยๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เถียงนาน้อย <laughs> พอดีมื้อนั้นไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็มาตำบักหุ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไว้ก็เป็นหม้องสถานที่นั่งเล่นแล้วก็ให้หลายๆคนได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยังซี้ล่ะค่ะ ป้าเองก็มาเซามีแรงร่มคือกันค่ะ บรรยากาศเราก็ย่างตากแดดแข่งกันล่ะค่ะ เบิ่งช่วยกัน ป้าก็อนอยู่นี่เบิดมื้อล่ะค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเลยค่ะ จั่งใดคลิปนี้ป้ารุณก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืม กดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้านำแหน่เด้อจ้า กดติดตามให้ป้านำแหน่ค่ะ แล้วก็ป้าก็สิฝากฝากไอ้ไอ้เพจบ่ค่ะ เพิ่นว่าเพจเนาะค่ะเนาะ เพจของป้ารุณพาเพลินน่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ